เวลาเราไม่สบายนะครับ ติดเชื้อแบคทีเรียอย่างคออักเสบหรือว่าไซนัสเนี่ยก็มักจะต้องพึ่งยาปฏิชีวนะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยๆ
ซึ่งยาพวกนี้ก็ช่วยได้ดีนะครับ แต่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่ามันส่งผลกับเพื่อนตัวเล็กๆ ในลำไส้เรายังไง วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ดูครับ อ้างอิงจากบทความ 5 วิธีฟื้นฟูสุขภาพลำไส้หลังการใช้ยาปฏิชีวนะด้วย โปรไบโอติกส์ ก็คืออยากจะทำความเข้าใจผลกระทบ แล้วก็ดูว่าเราจะฟื้นฟูยังไงได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องโปรไบโอติกส์เนี่ยครับ
ค่ะ ปัญหาหลักๆ เลยนะคะ คือยาปฏิชีวนะเนี่ยมันเหมือนไม่ได้แยกว่าอันไหนเชื้อดีเชื้อร้าย พอกินเข้าไปมันก็ฆ่าหมดเลย ทั้งเชื้อที่เราอยากกำจัด แล้วก็จุลินทรีย์ดีๆ ที่มีประโยชน์กับเราด้วย
อย่างพวกที่คุณคุ้นหูกัน
ก็เช่นแลคโตบาซิลัสค่ะ แล้วก็บิฟิโดแบคทีเรียม พวกนี้เป็นตัวหลักๆ เลยที่โดนผลกระทบ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ พอมันทำลายจุลินทรีย์ดีไปเนี่ยสมดุลในลำไส้มันก็เสียไปเลยที่เรียกว่า dysbiosis นะคะ
อ๋อ dysbiosis
ใช่ค่ะ จำนวนและความหลากหลายของจุลินทรีย์ดีมันลดลงฮวบเลย ทีนี้ก็อาจจะนำไปสู่อาการต่าง
อืม เช่น
ๆ ก็ตั้งแต่ท้องเสีย ท้องผูกง่ายๆเลยค่ะ หรือบางทีภูมิคุ้มกันก็อาจจะ drop ลงไป แล้วก็เปิดโอกาสให้เชื้อร้ายๆ อย่าง Clostridioides difficile ที่มันดื้อยาเนี่ยเติบโตขึ้นมาแทนที่ได้
โหฟังดูก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ในบทความเขาบอกว่าการฟื้นตัวอาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลย
ใช่ค่ะ นานเหมือนกัน แล้วอย่างนี้เราจะช่วยเร่งหรือว่าฟื้นฟูลำไส้ให้มันกลับมาเร็วขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ครับ บทความก็แนะนำไว้หลายวิธีเลย อย่างแรกก็คือเรื่องอาหารสำคัญมาก
เติมอาหารให้จุลินทรีย์ดีที่เรียกว่า prebiotics
ถูกต้องครับ ก็คือเน้นกินอาหารที่มีกากใยสูงๆนะครับ พวกผักผลไม้ธัญพืชเต็มเมล็ด หรือว่าถั่วต่างๆ เพราะใยอาหารพวกนี้นี่แหละครับ คือแหล่งพลังงานชั้นดีเลยให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้เราได้ใช้ฟื้นตัวเติบโต
แล้วก็ต้องลดสิ่งที่ตรงกันข้าม คืออาหารที่ไปเลี้ยงเชื้อร้าย พวกน้ำตาลเยอะๆ อาหารแปรรูป ใช่เลยค่ะ พวกนี้ควรเลี่ยง เพราะมันจะไปส่งเสริมจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีทำให้การฟื้นสมดุลมันยากขึ้นไปอีก
ครับผม แล้วเรื่องไลฟ์สไตล์อื่นๆล่ะครับ มีผลด้วยไหม อย่างการนอนหรือความเครียด
มีผลเหมือนกันค่ะ บทความก็พูดถึงนะคะว่า การนอนไม่พอหรือว่าความเครียดสะสมเนี่ย มันส่งผลเสียต่อจุลินทรีย์ดีได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เพราะความเครียดการพักผ่อนน้อยมันกระทบฮอร์โมน กระทบการทำงานร่างกายโดยรวม ซึ่งก็ส่งผลถึงสภาพแวดล้อมในลำไส้ทำให้จุลินทรีย์ดีอยู่ยากขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วก็มีสิ่งที่ควรเลี่ยงแบบตรงๆเลย อย่างแอลกอฮอล์บุหรี่ ยาแก้ปวดบางตัว
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะยาแก้ปวดกลุ่ม NSAIDs ที่เราใช้กันบ่อยๆ อย่างไอบูโพรเฟนเนี่ย บทความก็เตือนว่าถ้าใช้ต่อเนื่องนานๆ ก็อาจจะไปรบกวนสมดุลในลำไส้ได้เหมือนกัน
โอเคครับ มาถึงข้อสุดท้ายที่ดูเหมือนจะเป็น ไฮไลท์ของเรื่องนี้เลย คือการเติมโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดีเข้าไปโดยตรง
เลือกสายพันธุ์ที่มีงานวิจัยรองรับ อย่างพวกแลคโตบาซิลัสแล้วก็บิฟิโดแบคทีเรียม มีงานวิจัยเยอะค่ะว่าช่วยลดความเสี่ยง หรือว่าลดความรุนแรงของอาการท้องเสียหลังจากใช้ยาปฏิชีวนะได้
การเสริมแบบแคปซูลนี่ก็สะดวกดีนะครับ วัดปริมาณง่าย
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจคือ บทความเขามีการยกตัวอย่างโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยที่ผ่านการวิจัยด้วยนะคะ
อ๋อมีของไทยด้วย
ค่ะ อย่าง Lactobacillus paracasei MSMC 391 กับ Bifidobacterium animalis TA1 แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยีแคปซูลแบบพิเศษด้วย ที่ช่วยปกป้องจุลินทรีย์จากกรดในกระเพาะ
เพื่อให้มันรอดไปถึงลำไส้
ถูกต้องค่ะ ให้มันไปถึงลำไส้ ซึ่งเป็นที่ที่มันต้องทำงานได้จริง ๆ ปริมาณที่เพียงพอ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่เลือกกินโปรไบโอติกส์อะไรก็ได้ แต่ต้องดูสายพันธุ์ที่เหมาะสม แล้วก็เทคโนโลยีที่ช่วยให้มันไปถึงที่หมายได้จริงจังด้วย
ใช่ค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเลย
สรุปแล้วการดูแลลำไส้หลังกินยาปฏิชีวนะเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องแก้ท้องเสียชั่วคราวนะครับ แต่เหมือนเป็นการบูรณะระบบนิเวศในร่างกายครั้งใหญ่เลย
ถ้าเรามองภาพรวมใช่เลยค่ะ เพราะสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่การย่อยอาหารอย่างเดียว แต่มันเชื่อมโยงกับระบบภูมิคุ้มกันของเราโดยตรงเลย แล้วบทความยังชี้ไปถึงความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงโรคเรื้อรังอื่น ๆ ในระยะยาวด้วยนะคะ เช่นโรคอ้วน เบาหวาน
ฟังแล้วก็ทำให้คิดต่อไปเลยนะครับว่า หรือจริง ๆ แล้วการที่เราดูแลสุขภาพลำไส้ให้ดีอยู่เสมอในชีวิตประจำวันเนี่ย คือก่อนที่เราจะต้องไปกินยาปฏิชีวนะ ด้วยการกินอาหารดีๆ จัดการความเครียด นอนให้พอ มันอาจจะเป็นการสร้างกรอบป้องกันที่สำคัญกว่าการมาฟื้นฟูทีหลังก็ได้นะครับ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ การมีพื้นฐานลำไส้ที่แข็งแรงรอไว้อยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดนะคะ
การมีกองทัพจุลินทรีย์ดีที่แข็งแกร่งรอไว้ น่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด ในการรับมือสถานการณ์ต่าง ๆ นะครับ